สวัสดีครับหมูต้อขอชิลครับห่างหายไปนานนะครับวันนี้มาเปิดตู้บอนสีให้ดูนะ มีหลายตัวเลยนะครับพอดีก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ววันนี้ก็เลยมาเปิดตู้บอนสีดูนะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับเอาน้องอ่ารื้อต้งรื้อตู้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนกระถางไปหลายตัวนะครับก็มีบางตัวที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับเนี่ยอย่างอ่ะเห็นไหมอันนี้สวยมากเลยนะครับอันนี้น้องมีชื่อว่าสัจธรรมนะครับ อ่า นี่สวยมากนะครับขึ้นแตกหลอดแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ เนี่ยนี่ก็สัจธรรมเหมือนกันนะครับ นะ นี่ก็สัจธรรมสังเกตเขาจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเวลาโตเนี่ยเขาก็จะอ่าเป็นสีคล้ายๆกันนะครับบางทีแยกออกมาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนกันก็เป็นไปได้นะครับนะมันแล้วแต่นะครับว่ามันเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมั่งนะครับนี่อย่างอย่างตัวนี้ผมผมมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอย่างผมซื้อลูกไม้ตัวนี้มาเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ที่ผมไปเอฟมาเนี่ยคือ เขาจะมีลักษณะแดงๆนะครับเป็นเป็นใบแดงๆนี่เป็นใบอย่างนี้นะครับเป็นใบแดงๆอย่างนี้ นะครับใบแรกๆเขาจะเป็นใบแดงๆแบบนี้ นี่อย่างนี้ครับแต่พอ เลี้ยงในตู้นานๆไปเขามีลักษณะเป็นแบบนี้ครับทุกคนนะ เขาเป็นเหมือน เป็นเป็นไม้ด่างนะเป็นไม้ด่างซะงั้นนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับขอบสี แดงๆหน่อยนะครับนี่กระดูกใบสีแดง พื้นใบเขาเขียวๆแรงเงาเป็นสีแลอย่างนี้มาก็ไปตรงกับตัวหนึ่งของผมนะครับก็คือเป็นลูกไม้เช่นกันเป็นตัวนี้นี่ครับตัวนี้ ซึ่งเป็น ผมเลี้ยงไว้นานมากแต่ก่อนก็ใบสวยมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีหน่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะลื้อหัวดูอยู่นะครับต้นนี้ ออกดอกมาซะแล้วนะครับ แล้วก็มาดูลูกไม้ต้นนี้อ้าวผมก็ทำไมอยู่ไปอยู่มาทำไมมันเหมือนกัน <laughs> ทั้งที่เอฟมาตอนแรกเป็นแบบใบแดงๆอย่างนี้นะครับเขามีหลายหน่อเลยนะครับอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นธรรมชาติของบอนสีนะครับก็คือตอนแรกๆเนี่ยหน้าตาตอนเด็กอีกจะแบบอาจจะแบบนึงนะครับพอโตไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนะก็ อ่าใครๆหลายๆคนก็คงรู้ก็คงทราบกันดีนะครับนะก็เอามาแบ่งปันความรู้เล็กน้อยให้พี่น้องได้ชมกันนะครับได้รับฟังกันนะครับนะ ก็เอามาเปิดตู้บอนสีให้ดูแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องหมูต้อขอชิลด้วยนะครับก็เดี๋ยวทำคลิปแบบนี้ต่อไปเลยๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ